ต้องขอความสดงิบาติขึ้นหีพังเลยนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับครับผมได้สอบผ่านทำอได้ครับครับผมได้สอบครับก็ก็น่าจะก็ค่อยๆดีดีขึ้นแล้วกันครับแล้วก็เอ๋อครับคงแค่นี้แหละมั้งครับผมนุ่นแข็งงแรขึ้นแล้วใช่ไหมลูกเออก็รู้สึก ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวบ้างครับเป็นบางวันเหมือนแบบบางบางคืนรู้สึกว่าเฮ้ยหลับไปเออแล้วเหมือนได้หลับเยอะนะแต่จริงตื่นขึ้นมาเพิ่งนอนไปได้สองสามชั่วโมงแล้วก็เออก็แปลกดีครับผมทีขขข่ขอน่าย้อนกลับถึงเรื่องรานที่เืิดขึ้นครับจากอาการอาการป่วยของคุณแม่จริง,ง้างครับ,บก็จริงๆเอ่อคือตามที่ทุกคนได้เห็นโพสเนาะก็จะมีเหมือนกับว่าคุณแม่เขาจะเป็นมะเร็งมาเอ่อ หลายเป็น10บสปีแล้วครับแต่ว่าก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติมาเรื่อยๆครับผมก็ยังหัวเราะอะไรทานอาหารได้ปกติครับผมแต่ว่าเหมือนเหมือนสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็กระทันหันหนิดนึงซึ่งอันเนี้ยเรายังไม่รู้รายละเอียดขนาดนั้นเพราะว่าผลชนสูตรแบบแ,แบบละเอียดเนี่ยยังยังยังไม่ออกครับผมแต่ว่าเหมือนเอาง่ายๆคือเหมือนวันที่เกิดเหตุคุณแม่มีอาการ <c oughs> ไอแล้วมีอ,อาเจียนแล้วมีเลือดปน ค่อนข้างเยอะแล้วก็เลยาพาคุณแม่ไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วเหมือนกับสัญญาณทีะจรก็หายไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ก็เหมือนปั๊มแล้วก็เหมือนมีชีพจรแล้วก็ปั๊มอีกประมาณานั่นแหละฮะแล้วส,สุดท้ายเหมือนชีพจรไม่เต้นเกินสามสิบนาทีคุณหมอก็เลยบอกว่าเออเนี่ยมัน ก็คือต่อให้ต่อให้มีปฏิหารก็อาจจะไม่ได้สามารถใช้ชีวิตปกติต่อได้อะไรอย่างนี้ครับมันมันก็เลยจบที่ตรงนั้นครับคือคุณแม่ไม่มีอาการบุงชี้มาก่อนน้านี้เลยว่าจะเกิดอาการสุดหนักหรือว่าอะไรใช่เอ,อเรียกว่าพอพอตัวผมหรือว่าตัวครอบครัวไม่ไม่ใช่หมอเราก็ไม่ไม่แน่ใจแล้วกันครับแต่ว่าโดยโดยทั่วไปแล้วทุกๆวันนี้คุณแม่ก็จะมีอาการไออยู่บ้างอยู่แล้วเรื่อยๆครับผมแต่ว่าวันเกิดเหตุ ที่มีอาการอาเจียนเป็นเลือดปนจํานวนเยอะเนี่ยอันนี้ครั้งแรกจริงๆแล้วเราก็ไม่เคยเห็นเหตุการณ์นี้มาก่อนแล้วแล้วแต่ว่าไปเดินทางไปถึงโรงพยาบาลก็ใช้เวลาไม่ได้ส่วนตัวคิดว่าไม่ได้นานขนาดนั้นแล้กันครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็เราเราก็ยังไม่รู้รายละเอียดครับ,รบ,รบออันนั้นเป็นลายของคุณพ่อ ครับไม่ไม่ไมใช่ลายของผมเองเหมือนเหมือนตอนนั้นคุณพ่อน่าจะอยู่อยู่บ้านครับผมตัวผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งเสร็จงานจากงานอีเวนต์ใ,ในในช่วงเวลานั้นก็วันนั้นยังเจออยู่เลยใช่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 ทักทายกันดูนและจะเจอกันยังไงบ้าองอ๋อก็จริงๆผมว่ามันจริงๆตอนนี้ยังยังไม่ถึงขั้นเรียกว่าดูดูแล,แลวกันครับนี่เป็นว่าแบบพอเป็นเรื่องจัดงานนู่นนี่นั่นมันก็เอาต้องทําสิ่งนี้ให้ให้มันทะลุ มันไม่ใช่ทุกอาเอาให้มันเสร็จสําเร็จก่อนครับครับผมครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเศร้าอะไรกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติครับาเยอะมากโอ้ใช่ใช่ใช่ครับขอบคุณทุกทุกคนมากครับที่มาให้กําลังใจแล้วก็ทุกทุกคนที่มาร่วมบุญกันนะครับเยอะเยอะแยะมากๆจริงๆครับผมแล้วก็และแน่นอนก็ต้องขอบคุณทางพี่แอฟแล้วก็ครอบครัวด้วยจริงๆเพราะว่า จริงๆพี่แอฟช่วยเยอะมากๆครับผมแล้วก็มันก็เลยทำให้มันราบรับลื่นกว่ากว่าที่กว่าที่คิดเยอะเลยครับใช่ใช่ใช่ก็จริงๆจริงๆต้องบอกว่าทุกๆอย่างมันก็มีผลลัพธ์ออกมาให้ให้เห็นเป็นรูปธรรมอยู่แล้วครับว่าคุณแม่ ดูแลเทคแคร์ care, ทุกคนดีขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกําลังใจทุกคนที่มอบให้ตอนที่มางานหรือว่าพวงหลีดต,ต่างๆที่บางทีเราโอ้เราไม่ไม่คาดคิดว่าเฮ้ยเรารู้จักกับบุคคลเหล่านี้ด้วยหรอหรือว่า,าทุกๆคนที่มาร่วมบุญอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นสแน็คบ็อกหรือว่าเครื่องดื่มหรือว่าอาหารใดๆก็แล้วแต่ครับหรือว่าทุกๆคนที่มาเป็นเจ้าภาพให้ครับครับ อันนั้นอันนั้นก็อันนั้นก็แอบสะใยนิดนึงแต่ว่าก็เราเราก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ appreciate มากๆครับมันก็เป็นวันเกิดแรกเนาะที่ที่ไม่มีคุณแม่มันก็อาจจะแบบยังไม่ชินเท่าไหร่แต่ก็ครับก็ขอบคุณทุกๆก,กำลังใจที่ส่งเข้ามาครับ <c oughs> ยังยังยังไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสิบสี่มิถุนาวันวันเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันเกิดคุณแม่ก็ยังเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับทางที่บ้านอีกทีว่าจะทําอะไระครับอืมแบบสัปคาห์่ี้สัปดาห์จะมีอะไรที่คุณแม่เป็นห่วงนน้องๆและครอบครัวหลุดไหมครับโอ้ไม่ไม่ทราบไม่ทราบเลยเหมือนกันครับแต่ไม่เคยพูดอะไรก่อนหน้านั้นอืมไม่ไม่ไม,ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องรอให้งานนี้มันผ่านไปก่อนแล้ว คือเพราะว่าบางบางบางไม่เสจที่ที่เราไม่เคยได้ยินจากปากคุณแม่เลยบางทีก็จะได้รับมาจากคนที่เราคนที่คุณแม่รู้จักโดยที่เราบางทีไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยแต่ว่าเขาเข้ามาพูดกับเราอะไรเงี้ยเออว่าคุณแม่เออดีใจกับเรามากเลยน้าอะไรเงี้ยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างผมผมไม่ไม่ได้มีท็อปออฟเดดนะ บ่ายสามบ่ายสามเป็นต้นไปครับส่วนส่วนช่งชวงเช้ามันจะเปิดเหมือนกับพิธีสําหรับครอบครัวนะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ใช่อ๋อครับจริงจริงจริงจ,งจ,งจงมันแล้วแต่ความความเชื่อคน,น,นเนาะแต่เท่าที่ปรึกษารอบๆข้างมารู้สึกว่าส่วนตัวครอบครัวผมและกันจะจะไม่อาจจะไม่ได้เก็บไว้ครับผมน่าจะปล่อยปล่อยแล้วปล่อยปล่อยเลย ครับเพราะว่าบางบางทีมันเป็นเรื่องของแบบกลัวดูแลหมายถึงว่าคือเราอ่ะดูแลดีแล้วแต่แบบบางทีเก็บไว้นานๆมีลูกมีหลานบางทีก็อาจจะไม่ได้แบบดูแลอะไรเงี้ยครับแล้วบางทีมันมีความเชื่อที่ว่าแบบเก็บไว้แล้วบางทีเขาจะคุณแม่จะไม่ได้ไปเกิดสุสุ่ส่ปฏติอะไรเงี้ยครับคือทางทางครอบครัวผมความข้อสรุปก็คือคิดว่าไม่ไม่น่าเก็บไว้ครับผมใช่ใช่ อ๋อไม่ไม่ไม่ได้มีคําสอนอะไรครับคือครอบครัวครอบครัวผมจะไม่ได้แบบจะจะไม่ใช่แบบอย่างนั้นนะเหมือนว่าคือเราก็ปรึกษากันทุกเรื่องจริงแล้วบางที่มันเยอะมากจนผมไม่ไม่สามารถพินพอยได้ว่ามันเป็นคําสอนที่จดจำยอะไรนะบางเพราะว่าเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมนี่ก็คือคุยได้ทุกเรื่องจริงแล้วกเ็เรื่องเรื่องการทํางานอะไรอย่างเงี้ยครับก็แทบจะเรียกว่าคุยกันทุกวันดีกว่าเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้มีคําสอนไหนที่แบบ ตราตรึงครับผมคุณแม่เป็นต้นแบบอะไรานการชีวิต่มอะไรนะคุณแม่้แบบอะไรในการใช้ชีวิตเป็นต้นแบบที่ผมเป็นไม่ได้ดีกว่าคะคือคุณแม่เขาเป็นคนเฟรนลี่มากๆเนอะแล้วก็เหมือนกับเทคแคร์ทุกคนอื่นดีมากๆเลยอะไรเงี้ยมันเป็นเนเจอร์ที่ที่ตัวผมอะรู้เลยว่าไปไม่ถึงสักทีคนที่คนที่ใกล้เคียงหน่อยจะเป็นน้องสาวผมหรือหรือพี่สาวผมอะไรอย่างเงี้ยครับรายละเอียดต่างๆที่เวลาคุณแม่เขาแบบเตรียมของขวัญ ปีใหม่ให้พี่ๆีสื่อขายทุกคนก็ก็น่าจะน,าน่าจะเป็นหลักฐานชั้นดีแล้วคุณแม่ผมแบบเขาเขาเลงรายละเอียดมากมากอะไรอย่างน,นี้ครับจริงจริงผมว่าน่าจะเป็นผมจริงจผมไม่รู้หรอกว่าในในภาพ อาชีพนี้ของคุณแม่เป็นยังไงแต่ว่าผมผมรู้สึกว่าแต่เรารู้สึกดีใจทุกครั้งแล้วกันที่ที่เหมือนกับเวลาเพื่อนเพื่อคุณแม่เขาเขาพูดถึงเราแล้วโอเคแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นในในตาคุณแม่ว่าแบบเออเขาเขารู้สึกภูมิใจหรือว่าดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็คิดว่าคิดว่าถูกต้องนะหมายถึงว่าคิดว่าสิ่งที่เราทํามามัน ต้องระมาณหนึ่งนบครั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 บอ๋อครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่ติดตามแล้วก็สปอร์ตผมแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับผมตั้งแต่วันแรกๆจนถึงบันนีนะครับผมแล้วก็เออก็แน่แหละไม่ไม่มีอะไรมากครับก็ขอบคุณครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนไปเรื่อยๆครับ เดี S 1> <S 1> uh ๋ยวเก็บไว้พรุ่งนี้ทีเดียวแล้วกันครับใช่ใช่ใช่ครับแต่มีอะไรใจที่อยากกับพี่หยงไม่ก็มีมีมีอยู่แล้วครับขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากมากครับได้ได้ครับไม่เป็นไรครับได้ได้ได้